โดยเฉพาะตอนที่ไปเที่ยวมันเป็นยังไงเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
ก็แบบเวลาไปเที่ยวใช่ไหมฮะอย่างเช่นแบบไปญี่ปุ่นอะไรเงี้ยเวลาเราไปเที่ยวมันก็จะมีช่วงที่เราต้องแบบนั่งอยู่บนรถก็คือเราไปกับทัวร์เงี้ยครับ แล้วช่วงนั้นเนี่ยมันเป็นช่วงที่เรารู้สึกแบบเหนื่อยแล้วก็อยากนอนนะครับแต่ด้วยตอนนั้นเนี่ยเราใส่คอนแทคเลนส์มันก็เลยทำให้เราอะนอนไม่ได้ครับทั้งๆที่ใจอะอยากจะพักสักงีบนึงอะไรเงี้ยครับผมแต่ก็นอนไม่ได้
เพลียมาก
หลายๆครั้งก็คือเผลอหลับไปฮะ
อืม
รู้สึกตัวรู้สึกตัวอีกทีหนึ่งอะครับ ตื่นขึ้นมาก็รู้ว่าตัวเองเนี่ยนอนไปพร้อมกับคอนแทคเลนส์อย่างเงี้ยครับ
อืมเอ๊ะแต่น้องเลือกวิธี PRK เพราะอะไรอะคะ
ก็ตอนนั้นที่เหมือน เราก็ศึกษาหาข้อมูลนะครับก็พยายามเปรียบเทียบข้อดีข้อเสียแต่ที่ตัดสินใจทำ PRK อะครับเพราะว่ารู้สึกว่า ตอนนั้นหาข้อมูลแล้วรู้สึกว่ามันมีความเสี่ยงในต่ออนาคตน้อยกว่า แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองน่าจะทนกับ ความเจ็บได้
อ๋อ
ก็เลยตัดสินใจ PRK ครับ
อ่า happy ไหมถึงวันนี้เราปีกว่าแล้วเนี่ย
happy ครับผม
แต่พี่เห็นว่าตาเรายังมีความแกว่งอยู่เนาะ ใช่ไหมพี่พบว่าความแกว่งของตาน้องอ่ะพี่คิดว่าเกิดจากความการใช้เยอะก็มีแห้งเนาะ
ใช่
เราอะนะเรียนรู้เลยว่าการทำตามันจะไม่ได้เป็น stable ตลอดเวลามันเปลี่ยนแปลงมันเปลี่ยนแปลงตามการใช้งาน ตาแห้งก็เปลี่ยนละอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะฉะนั้นก็ขอให้รักษาสายตาให้ดีแล้วก็มาตรวจทุกปีนะคะ
ได้ครับขอบคุณมาก
โอเค